สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปสวนรถไฟโดยเริ่มจากสถานีสุทธิสารนะคะ เราต้องไปลงที่พหลโยธินค่ะ ตอนนี้รถไฟมาถึงแล้วนะคะ วันที่เราไปเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนจะเยอะเป็นพิเศษเลย ตอนนี้ถึงสถานีพหลโยธินแล้วค่ะ วันนี้เราใส่เสื้อแฮทมาด้วย พอถึงสถานีพหลโยธินให้เดินมาทางออกที่สามค่ะ จากนั้นขึ้นบันไดเลื่อนมาก็เลี้ยวขวา เดินมาเรื่อยๆตามทางเดินเลยค่ะ แล้วก็เดินต่อมาทางนี้เรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นจะเห็นป้ายที่ชี้ลูกศรว่าสวนวชิระเบญจทัศหรือสวนรถไฟค่ะ แล้วก็เดินขึ้นสะพานลอยมาได้เลยค่ะ พอเดินตรงมาเสร็จก็เลี้ยวขวาจะมีป้ายบอกทางอยู่ใต้ทางเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ พอเห็นป้ายนี้ก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ จากนั้นก็เดินลงบันไดได้เลยค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปปั่นเรือเป็ดนะคะ
ตามทางเดินก็จะมีดอกไม้ขึ้นสวยมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับเป็นที่ถ่ายรูปพักผ่อน ระหว่างที่เรารอปั่นเรือเป็ด เราก็มาเดินชมวิวกัน บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยค่ะ อากาศก็สดชื่นด้วย ตอนนี้เรามานั่งพักทานผลไม้รอปั่นเรือเป็ดกันค่ะ ถึงเวลาปั่นเรือเป็ดแล้วค่ะ ช่วงที่เขาให้ลงทะเบียนจะเป็นช่วงเวลาบ่ายสามจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ ถ้ามาก่อนคนก็จะไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ก็จะร้อนหน่อย
ร้อนมากเลยทุกคน
ตอนนี้เราปั่นเรือเป็ดเสร็จแล้วค่ะ และเรากำลังจะไปเดินเล่นกันต่อ ภายในสวนรถไฟสามารถปั่นจักรยานได้ด้วยนะคะ มีที่ให้เช่าอยู่ และก็สามารถพาน้องหมามาเดินเล่นได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย